สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูนุ่มจะพาเด็กๆ ไปฝึกท่องพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ไปพร้อมๆกับคุณครู ไหนใครได้แผ่นที่ครูแจกไป แผ่นนี้แล้วบ้าง ยกมือถ้าได้แล้วนะคะ เราจะไปท่องพร้อมๆกัน เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปท่องกันเลย เราให้เด็กๆนะคะ ชี้ตามไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ มาเริ่มตัวแรกเลย อ่า พร้อมกันค่ะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอกะเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชะดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนามนโททอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเนนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุลาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกหอ ปรบมือตัวเองเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมฝึกท่องทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าท่องเก่งแล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย